ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่สมพรนะคะ อยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้คุณพี่นะคะ เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ สีม่วงพระเทพคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ นี่เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าเซตนี้นะคะ ในการตัดเย็บเสื้อเท่ๆแบบนี้นะคะ จะสวมใส่นะคะ ในงานบวชนะคะ คุณลูกค้าขาจะสวมใส่นะคะ ในงานบวชนะคะ คุณลูกค้าเนาะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ 2,590 บาท 2,590 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะมาในตรีมสีม่วงเลยนะคะ คุณลูกค้านะมาในตรีมสีม่วงนะคะ ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ จะเป็นผ้าคนละรุ่นนะคะ กับที่คุณพี่สมพรสั่งตัดเนาะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้จะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ จะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ จะมีลักษณะของเส้นไหมนะคะ ที่เป็นไหมเลี้ยงไหมบ้านอย่างเงี้ยคุณลูกค้าค่ะ ก็จะมีความบางเบานะคะ คุณลูกค้าค่ะจะมีความบางเบาใส่สบายบางเบาใส่สบายค่ะ ถ้าเป็นผ้าไหมนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่วันนี้นะคะ ก็จะหนากว่าค่ะ จะมีความหนานุ่มมากกว่า ค่ะจะมีความหนามากกว่านะนี่เลย โอเค จะเป็นเนื้อนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ อยู่ที่เราชอบนะคะ อยู่ที่การใช้งานถ้าคุณลูกค้าบอกว่าใส่ทำงานใส่ร่วมงานจะใส่ไปทำงานหรือว่าใส่แบบว่าชอบใส่เสื้อสวยๆอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าอย่างว่าไม่ได้ว่าจะต้องใส่เป็นผ้าไหมแท้คุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันผ้ารุ่นนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อที่นุ่มใส่อยู่ 1,390 บาทค่ะ 1,390 บาทค่ะ รวมไปถึงกระโปรงคุณลูกค้าค่ะกระโปรงผ้าขาวม้าออกแบบใหม่ล่าสุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะพอดีว่านะคะผ้าขาวม้าผืนนี้มีเฉดสีม่วงมีเฉดสีม่วงคุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะนุ่มเลยนะคะนำมา match นำมา mix ใส่กับเสื้อสีม่วงคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถ mix and match ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะอยู่ที่ว่าผ้าผืนนั้นน่ะจะมีเฉดสีไหนแล้วเราชอบสีอะไรอยู่แล้ว คุณลูกค้าคะเราสามารถจับ mix and match ได้เลยพอรวมไปถึงนุ่มใส่กับเสื้อสีฟ้าก็ได้ที่นุ่มมีอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะเสื้อสีขาวนุ่มก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะคือเราสามารถสวมใส่ได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้โปรโมชั่นดีมากๆคุณลูกค้าขาเสื้อ 1,390 บาท กระโปรงวันนี้ราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ กระโปรงนะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นุ่มใส่ไซส์ M นะคะ L 30 สะโพก 40 นะคะ ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ 37 นิ้ว คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ กระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงผ้าขาวม้า เป็นกระโปรงผ้าขาวม้านะคะ คุณลูกค้าคะหางปลาแต่งชายระบาย เป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆอันนี้จะเป็นแบบแต่งชายจับรูดนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มนะคะ ให้มันแบบว่าดูแบบมีวอลลุ่มนะคะ คุณลูกค้าคะดูมีความสวยงาม แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เราสามารถสวมใส่นะคะ ในงานแต่งงานบวชคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะว่ามีความสีสัน colorful มันมีความสีสัน colorful คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสวมใส่ได้เลยสวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวมใส่ไปทำงานวันผ้าไทยก็ได้ หรือว่าจะเลือกใส่นะคะในงานกิจกรรมต่างๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะที่มีนะคะที่เขาบอกว่าแบบว่าให้คอนเซปต์มาแบบว่างานนี้เป็นธีมผ้าไทยอย่างเงี้ยคุณลูกค้าค่ะเราก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะยังไงวันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆนะ คุณพี่สมพรนะส่งเสื้อนะคะ ส่งต้นแบบเสื้อมาให้ ส่งต้นแบบเสื้อมาให้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถส่งมาได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะส่งต้นแบบเสื้อมาแบบนี้เนาะทางร้านนะคะก็จะได้ใช้รายละเอียดนะคะ ในเรื่องของไหล่นะคะ ความยาวแขนความยาวเสื้อแล้วอยากปรับตรงไหนนะคะ ก็เราก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้ อันนี้มันเป็นต้นแบบจะเป็นคอปกเนาะแต่คุณพี่นะคะ คุณพี่สมพรบอกว่ารับเป็นคอจีนคุณลูกค้าค่ะแล้วเอาไหล่เข้าให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าส่งรูปมาให้ดูนุ่มจะบอกเลยว่าให้คุณพี่ส่งเสื้อตัวนี้มานะคุณพี่สวมเสื้อตัวนี้แล้วถ่ายรูปมาให้นุ่มดูด้วยนุ่มจะได้ดูว่าเสื้อที่คุณพี่ส่งมาเนี่ยมันใหญ่ไปตัวนี้มันจะใหญ่ไปนิดนึงค่ะไหล่ตกนุ่มก็เลยไหล่เข้ามานะคะ ครึ่งนิ้วค่ะ ความยาวเสื้อขึ้นมาครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนะคะ ตรงใต้รักแร้ตรงนี้เนาะตรงอกนะคะ ตรงเนี้ยของเราจะแต่งสลิมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานเป็นอันนี้จะเป็นคอจีนเนาะเป็นคอจีนนะคะของร้านของเรานะคะ คุณลูกค้านะถ้าเป็นของคุณผู้ชาย จะเป็นคอจีนแล้วก็คอปกเท่านั้น จะเป็นคอจีนแล้วก็คอปกเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาของเราที่เราจะทำให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณพี่สมพรมากๆเลยนะคะ อยู่นะคะ เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจ๋าผ้าไหมแท้ผ้าไหมแท้นะคะ มีหลายสีนะผ้าไหมแท้มีหลายสีนี่ค่ะ คุณลูกค้าขาสีที่คุณพี่สมพรเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงพระเทพแบบนี้ จะเป็นสีม่วงพระเทพแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ จะสั่งตัดของคุณผู้หญิง หรือว่าจะสั่งตัดของคุณผู้ชายของคุณผู้ชายก็จะมีคอจีนแล้วก็เป็นคอปกคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ เลือกสีผ้าได้ด้วยเลือกสีผ้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเฉดสีเหลืองสีเหลืองทองก็สวย ในเฉดสีเหลืองสีเหลืองทองก็สวย หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นสีเหลืองดอกคูณดีคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นสีเหลืองดอกคูณดีคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบผืนไหนคะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมได้ค่ะ คุณลูกค้าคะราคาผืนละ 1,500 บาท แต่ของคุณพี่สมพรนะใช้ ผืนครึ่งเลยนะคะ คุณลูกค้าขาปกติ3ผืนน่าจะได้เสื้อ2ตัวค่ะ ปกติ3ผืนจะได้เสื้อ2ตัวเพราะว่านี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ คุณลูกค้าเนาะทางร้านนะคะก็จะทำให้แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าใส่แค่อก38 40อย่างเงี้ยได้ไหมผืนหนึ่งได้ค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าอย่างของผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยคือใส่ได้เลยตัดได้เลยคุณลูกค้าคะตั้งแต่อก32ไปจนถึง46เลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับผ้ารุ่นนี้นะ 1,500 บาทคือตัดได้แบบนั้นเลยแต่ถ้าของคุณผู้ชายนะคะจะได้ ไซส์นะก็จะอยู่ที่ประมาณ 38 40 42 ให้แค่นี้ค่ะ ที่ใช้แค่ 1 ผืนพอนะคะ แต่ถ้าเกินนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นอก 44 คือไซส์ XL แล้วก็ต้องใช้นะคะผ้า 3 ผืนจะได้เสื้อ 2 ตัว เราก็สามารถสั่งซื้อแล้วตัดเป็นเสื้อคู่ได้เลย ตัดเป็นเสื้อคู่ได้เลยนะคะกับแล้วใส่เป็นคู่กันนะคะ คุณลูกค้าขาใส่เป็นคู่กันนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ ผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ คุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าไหมแท้สวยๆนะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้สีฟ้าค่ะ ผืนนี้สีฟ้าก็สวยคุณลูกค้าค่ะจะเป็นสีฟ้าเข้มนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเป็นสีฟ้าที่สวยใส่ได้ทุกเฉดสีผิวเลยคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นคนขาวคนเหลืองหรือว่าคนผิวเข้มคุณลูกค้าก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะแต่ว่าจะเป็นสีชมพูกลีบบัวดีจ้ะ ชมพูไม่ใช่ชมพูกลีบบัวผืนนี้จะเป็นชมพูบานเย็นเพราะว่ามันจะเป็นชมพูเข้มๆนะคะคุณลูกค้าขาเส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีชมพูเส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีชมพูคุณลูกค้าขาจะเป็นสีชมพูบานเย็นสวยๆจ้าหรือว่าบอกว่าไม่ชอบสีเหลืองเนาะเบื่อสีเหลืองหรอเอาสีครีมไหม <laughs> สีครีมก็สวยค่ะสีครีมก็สวยคุณลูกค้าก็สามารถเลือกตัดได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะหรือว่าจะเป็นสีขาวโอโมสวมใส่เข้าวัดทำบุญการพิธีบวงสรวงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงที่สนใจสั่งตัดนะคะเป็นเสื้อเนาะที่นุ่มใส่วันนี้คุณลูกค้าค่ะเสื้อทรงเนี้ยใส่กับกระโปรงใส่กับผ้าถุงรุ่นไหนก็สวยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะเลือกผ้าได้ตามใจชอบถ้าเลือกเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอจะราคาอยู่ที่ 1,390 บาทแต่ถ้าเป็นผ้าไหมแท้นะถ้าเป็นผ้าไหมแท้นะคะนุ่มจัดให้5ไซส์ค่ะ S ก็จะเป็นอก32 34 36 38 40วันนี้ราคาสุดพิเศษเพียง 2,390 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะจากปกติ 2,590 บาทวันนี้ลดพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทรงเสื้อที่นุ่มใส่อยู่วันนี้เป็นทรงคอจีนตั้งคุณลูกค้าขาความยาวเสื้อถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบแบบที่นุ่มใส่มันจะเป็นแบบใส่สั้นเนาะความยาว18นิ้วแต่ถ้าคุณลูกค้าว่าขอความยาว17 18 19 20 21ได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาความยาวเสื้อไม่เกิน21นิ้วจะเป็นความยาวเสื้อมาตรฐานก็จะคุมสะโพกบนพอดีสวยงามค่ะความยาวแขนนะคะคุณลูกค้าขา 8.5 ไม่เกิน9นิ้วตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สมพรนะคะอยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครเดี๋ยววันนี้น้องจัดส่งให้ขอบพระคุณมากๆค่ะ